พาไปลพบุรีกันหน่อยนะคะ พาไปงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงค่ะ ที่โด่งดังทั่วประเทศนะคะ ปีนี้มาอีกรอบนะคะคุณผู้ชมคะเสี่ยยี่นะคะนายยงยุทธกิจวัฒนานุสนนะคะ เจ้าตำนานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงที่โด่งดังไปทั่วโลกนะคะ วันนี้มาทำพิธีแจกการ์ดเชิญลิงที่พระปรางสามยอดนะคะในจังหวัดลพบุรีนะคะ นี่เป็นสถานที่จัดเลี้ยงโต๊ะจีนลิงทุกครั้งนะคะเขาก็จะเอาอาหารที่ชื่นชอบเนี่ยนะคะมาทดลองว่าตกลงแล้วเนี่ยลิงชอบกินอะไรกันนะคะแล้วก็จะเตรียมเอาไว้ในวันโต๊ะจีนลิงนะวันงานนะคุณผู้ชมคะยังมีลิงหลายร้อยตัวนะคะที่ลงมากินกันเยอะเลยนี่นะโอ้โหคึกคักมากนะคะนี่คือแค่อุ่นเครื่องนะคุณผู้ชม การเลี้ยงโต๊ะจีนลิงนะคะเป็นครั้งที่34แล้วนะคะในวันที่ 28 พฤศจิกายนสัปดาห์หน้านะคุณผู้ชมนะจะจัดที่พระปรางสามยอดที่จังหวัดลพบุรีจะมีการจัดเลี้ยง4รอบนะคะเช้าสายบ่ายเย็น
ครับ
รอบเช้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมตั้งแต่ 10 โมงเช้ารอบที่2เที่ยงตรงรอบที่3บ่าย2แล้วก็รอบสุดท้าย4โมงเย็นนะคะคุณผู้ชมคะ แล้วก็เลยเชิญค่ะว่าใครที่สะดวกนะ
อา
มาไม่ได้มากินโต๊ะจีนด้วยนะคะ <laughs> มาดู
นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว
ให้มาเที่ยวมาถ่ายรูปมาดูกันนะเพราะว่ามันเป็นงานใหญ่จริงๆนะคุณผู้ชมนะงานเลี้ยงโต๊ะจีนของลิงเนี่ยนะคะที่ใหญ่ที่สุดของลพบุรีเนี่ยนะคะเป็น1ใน
ฮะ ฮะ
10ของเทศกาลแปลกที่สุดในโลกนะคะปีนี้ใช้คอนเซปต์ วีลแชร์มังกี้ปาร์ตี้ นะคะเป็นการทำบุญกับคนพิการนะคะ ทางคุณยงยุทธเนี่ยบอกว่าปีนี้อายุ 81 ปีแล้วมีความตั้งใจที่จะทำบุญให้กับคนพิการที่ต้องการใช้วีลแชร์เฉพาะคนที่มีความจำเป็นก็ขอให้ส่งหลักฐานบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านรวมถึงภาพถ่ายมาที่คุณยงยุทธได้นะคะหรือว่าลงมาที่เสี่ยยี่โรงแรมลพบุรีอินนะคะใครส่งมาก่อนนะคะก็จะมีการพิจารณาเป็นรายแรกๆก็คือตามลำดับขั้นไปนะคะคอยดูแล้วกันคุณผู้ชมคะว่างานใหญ่ขนาดนี้นะจะมีท่องเที่ยวมาเที่ยวขนาดไหนเพราะว่า
ฮะ
ถือเป็นการเปิดฤกษ์เอาฤกษ์เอาชัยของการเปิดประเทศด้วยไงใช่ไหม
เขาบอกว่าซนเหมือนลิงเนี่ยนะฮะนี่แหละตามที่เราเห็นภาพนี่แหละนะฮะ
<laughs> ค่ะ